ไม่กว้างเลยกะ ไม่ตั้งแต่เรื่องมันทุกอย่างนะ ไม่กว้างเลยนะ ถ้ามองเชื่อก่อนเลย เนาะ เอาหลงเนาะจ้ะถ้ามองเห็นเนี่ยหมาข้างในเลยก็เห็นอยู่ในกว่า เจ้านี้เสร็จแล้ว มันก็เจ้านี้โรกันนะ น้ำเนยอยู่ข้างในกัน วันนี้ไม่มาท่านผู้ว่า
ทางไหนที่แพงสุดนะตอนนี้
ไป ที่แปลงสุดก็มี ผักชีขึ้นช่าย
ผักชีตอนนี้เท่าไหร่นะ
ผักชีวันนี้250แล้ว จาก400 300ลง250
อืม
ใช่จาก300เหลือ205 250นะ
ราคา อืม แล้วผักอื่นๆนะ
ค่ะ
ผักอื่นๆมีขึ้นไหม
ผักอื่นๆที่มีขึ้นก็เป็นช่วงนั้นก็มีผักกาดขาว พอเริ่มลงมานิดนึง จาก80เหลือ70
อืม
แล้วก็กะหล่ำปลีจาก50ตอนนี้ก็
มี
จากกะหล่ำปลีจาก30ก่อนนะ เพิ่มไป50แต่ว่าเป็นราคาคงที่อยู่ไม่ขึ้นเยอะ
อืม แล้วมีผักอะไรขาดตลาดบ้างไหม
ที่ผักกาดตลาดส่วนมาก
ขาดตลาดหรือมีน้อย
ช่วงนั้นจะมีมอคคอรี่ดอกจีน
อืม
มอคคอรี่กับดอกจีน จะไปอยู่
ดอกจีน
โล150
อืม
จาก70 บาทนะ ช่วงที่น้ำท่วมมันใหม่ๆอ่ะ
อืมก็ยังไม่ลงใช่ไหม
ตอนนี้วันนี้ราคาอยู่ที่140 บาท
อ๋อ
แล้วก็มะเขือเทศ ลูกนี้สีแดงอ่ะ มะเขือเทศนี้เริ่มจะจับราคาตอนนี้เป็น60 บาท
ขึ้นเหรอ
ค่ะ
ได้
คะน้านี่ก็วันนี้เริ่มขาดตลาดไม่ค่อยมีของ ดูแล้วแต่มา ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ต้องมาแต่งใหม่อันนี้มาเห็นไหม มันมาแบบเนี้ย30 กว่าบาท มาแต่งใหม่หมดอ่ะออกเยอะเลย ก็มาออกอีก อ๋อมะเขือยาวก็เป็น มะเขือยาวก็เกือบปลอดเนาะ นี่เกือบปลอดทำไมมันแพงจังไม่รู้10 บาทแล้วก็5อยู่เพิ่งลง205วันนี้ ปากกาหนอมก็เพิ่งลง ไอ้ตัวนี้ที่พี่ก็จับอยู่ จับ150
เท่าไหร่นะ
แพงเลยจะมาเลยจะมาเลย โอ้ยได้
กี่บาทเอง